สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารสีชมพูนะคะมื้อนี้ก็ใส่เสื้อเนาะเห็นไหมตอบรับกับวันที่มาวันตอบรับกับวันมากเลยวันอังคารสีชมพูสดใสนะคะ สีชมพูอ่องตองสวยงามนะคะ มื้อนี้กันปกติก็เฮ็ดงานนะจ๊ะแต่ว่ามื้อนี้ล่าเพราะว่าอันเป็นนางวันลีนะจ๊ะพาคุณพ่อไปหาหมอนะคะคิดฮอดคุณหมอ คุณฮอดคุณหมอคิดฮอดนะคุณหมอก็เลยนัดอ่ะนะ3 เดือนเทื่อนึงนะประมาณนี้นะตรวจสุขภาพนะคะ เนาะช่วงเช้าก็เสร็จไปแล้วนะคะ ช่วงบ่ายแล้วก็ออกมา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะจังใดกันลาไปแล้วนะลางานไปแล้วก็เลยว่าช่วงบ่ายก็เลยออกมาหาเงินอีกนะ คักบอพี่น้อง คักคักเด้อเกิดแบบมีบันเว้นนะคะบ่ขึ้นหาอย่างขึ้นหาแต่เงิน <laughs> โอ้ยผู้ค้านี่ก็ได้นะจ๊ะ วันนี้ช่วงนี้ก็นะคะบรรยากาศนะคะ ข้างนอกก็แดดแรงนะคะ แรงมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แดดเมืองไทยเนี่ยพูดเลยว่าอันเมืองไทยเป็นเมืองเขาเรียกว่าอะไรเมืองหนาว อันนี้เข้าสู่ฤดูหนาวได้นี่พี่น้อง แต่ว่ายามมื้อเช้าเดี๋ยวมันหนาวอยู่จ้ะ ยามมื้อสวยมื้อบ่ายมานี่แม่ แดดพุ่นนะ แดดพุ่นนะเห็นบ่แดดพุ่นนะ ทีนี้เนี่ยเราจะมีสิ่งที่จะป้องกันนะคะป้องกันไม่ให้แสงแดดมันอันทำลายผิวเรานะคะ วันนี้นะคะนิตากสิมาบอกกล่าวในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวเรานะคะ เพื่อป้องกันจากแสงแดดไม่ให้แดดทำลายผิวนะคะ ผู้ใดที่อันแบบว่าอันมักเลาะมักเหาะนะคะเนาะ นะจ๊ะก็เลาะไปนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เอาป้องกันไม่ให้แดดทำลายผิวเราก็คือสูตรนี้เลยนะคะ โลชั่นสมุนไพรโคเซลลี่นะคะ เป็นสารสกัดจากโสมนะคะ กวาวเครือขาวแล้วก็ขมิ้นชันนะคะแล้วก็เป็นว่านนางคำด้วยนะคะ ซึ่งสูตรนี้เนี่ยเป็นสมุนไพรไทยล้วนๆเลยพี่น้องค่ะ นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ด้วยความสุดยอดของบริษัทไลฟ์กรุ๊ปเนี่ยนะคะ เพิ่นการสกัดเนาะก็คือว่าสามารถสกัดรวมนะคะให้เป็นนะคะโลชั่นทาผิวได้นะคะ เพื่อป้องกันแสงแดดนะคะกวาวเครือขาวทำให้ผิวขาวผิวนุ่มผิวเนียนผิวใสนะคะขมิ้นชันนะคะ ก็คือช่วยในการชะล้างนะคะ สิ่งปฏิกูลต่างๆ ตามรูขุมขนนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าสารพิษสารเคมีสามารถช่วยได้นะคะ ใครที่เป็นผดผื่นนะคะขมิ้นชันสามารถช่วยได้เนาะเป็นผื่นแพ้จากอะไรก็ไม่ทราบเป็นขนบุ่งขนบ้งนอนอันอย่างประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสามารถทาได้เหมือนกันค่ะทาปุ๊บนี่คือนะคะ มันจะยุบนะคะ คือความเขาเรียกว่าอะไรที่มันเป็นผื่นคันมันเป็นแพ้มันก็สิหายนะคะ นี่คือความสุดยอดของเขาเลยนะคะแล้วก็ส่วนว่านนางคำนะคะว่านนางคำก็คือเขาช่วยในการปรับสภาพเซลล์ผิวนะคะ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิว ให้เซลล์ผิวมีความเต่งตึงนะคะ ไม่มีการเหี่ยวย่นนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าเพิ่มความแข็งแรงให้กับเซลล์ผิวนะคะ เพื่อป้องกันจากแสงแดดนี่แหละจ้ะ สุดยอดบลค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะ ของเรานี้นะคะ ก็คือว่าสกัดจากสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ และจะมีหัวน้ำหอมนิดๆนะคะทำให้มีกลิ่นหอมนะคะ ในการใช้ด้วยนะคะ ซึ่งสูตรนี้เนี่ยนะคะ แถมฟรี ย้ำค่ะ ฟรีนะคะ ผู้ใดที่อยากใส่นะคะเนาะหน้าหนาวแล้วนะคะทาไปปุ๊บนี่บ่เหนียวเหนอะหนะเลยพี่น้องค่ะ นี่ทาไปปุ๊บนะคะ แล้วก็ซึมเข้าเซลล์ผิวเลยนะคะ ไม่ทิ้งคราบความเหนียวเหนอะหนะนะคะ ที่มันติดตามผิวเราเลยนะคะ ก็คือว่าซึมซับเข้าผิวได้เต็ม 100%ค่ะ ทาปุ๊บซึมเข้าผิวปั๊บเลยนะคะ พี่น้อง มันสุดยอดอีหลีไหมพี่น้องคะถ้าใครนะคะที่นะคะเจอสภาพโลชั่นทาผิวที่แบบว่าทาแล้วอุ้ยทำไมมันเหนียวเหนอะหนะไม่ซึมสักทีนะคะ ทาแล้วก็แบบอยู่ในเบิดมือเบิดมืออีหลีค่ะเพราะว่ามันเหนียวนะจ๊ะพี่น้องคะแต่อันนี้ซึมเข้าผิวนะคะ ซึมเข้าผิวเลยนะคะช่วยสามารถทำให้ผิวของเราเนี่ยนะคะ มีความชุ่มชื่นตลอดเวลานะคะ ตลอด 8-12 ชั่วโมงเลยสุดยอดมากนะคะนี่คือความสุดยอดของบริษัทไลฟ์กรุ๊ปนะคะ ที่ท่านนะคะรังสรรค์นะคะผลิตภัณฑ์ดีๆเอาเหล่านี้มาให้กับเราชาวไทยทุกคนนะคะเมื่อนี้ใครอยากได้ของฟรีนะคะเนาะชุดนี้แถมฟรีนะคะ หลอดหนึ่ง290 บาทนะคะได้ขนาด 250 มลเลย แถมฟรีนะคะ ใครที่อยากได้ของฟรีนะคะทำบัตรตัวแทนทำบัตรสมาชิก หรือทำบัตรส่วนลดวันนี้นะคะ แถมฟรีไปเลยค่ะ 1 หลอดใส่จุๆไปเลยพี่น้องค่ะนี่นะจ๊ะแถมฟรีนะคะ คือโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ความสวยความงามแบบนี้นะคะ ติดต่อตัวแทนจำหน่ายติดต่อจินตาได้